สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะพูดถึงท่าโยคะท่าประตูนะคะ Gate Pose หรือ parighasana pose นะคะ เจ้าโยคะท่าประตูนะคะจะช่วยให้เราเนี่ยเหยียดยืดกล้ามเนื้อในส่วนโกลนตรงส่วนขาหนีบนะคะ ตรงส่วนเจ้าก้นเจ้าต้นขาทั้งด้านในแล้วก็ด้านหลังนะคะ เรามาดูกันว่าเวลาเราจะ เริ่มเข้าท่าเนี่ยเราจะเซตร่างกายยังไงดีนะคะ เริ่มแรกจากการยืนด้วยเข่าค่ะเราก็ยืนให้มั่นคงด้วยเข่าแล้วขาใดข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ แต่ก็ต้องทำทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำข้างด้านนี้ก่อนนะคะ เวลาทำนะคะ เท้าด้านหลังเราเนี่ยอ่าเราจะพลิกออกมาด้านหลังคือนำวางหลังเท้านะคะ การวางหลังเท้านะคะ เป็นการที่นำจะไม่ทิ้งน้ำหนักลงที่เข่า หลายๆท่านะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทิ้งน้ำหนักลงที่เข่าหรือไม่นะคะ ถ้าทิ้งน้ำหนักลงที่เข่าก็คือเราจะใช้การจิกเท้า แต่ถ้านำวางด้วยหลังเท้าเนี่ยคือนำไม่ทิ้งน้ำหนักลงเข่า น้ำหนักมันจะแนบราบไปตามลักษณะขาในรูปแบบนี้นะคะ หลังจากเราเซตการวางเข่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มที่การเซตขาด้านที่เราจะยืดนะคะ หายใจเข้าให้ลึกๆ หายใจออก ก็ค่อยๆวอร์มเพื่อเปิดสะโพกลงไปนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆกดลำตัวลง หายใจเข้ายืดขึ้น ถึงตรงนี้นะคะ บางคนกับท่าตรงนี้บางคนอาจจะเริ่มตึงๆแล้วเราจะมาดูกันในหลายๆส่วนนะคะ ว่าเราตึงแค่ไหน หายใจเข้าให้ลึก หายใจออก สังเกตการวางเข่าและการงอเข่ามันจะไม่เลยปลายเท้านะคะ มันจะยืดขามาในเวลาเราเซตท่าก่อนเริ่มเข้าท่านะคะ ยืดให้สุดๆในรูปแบบนี้เลยค่ะ แล้วค่อยลงนะคะ บางคนถ้าเราไม่ไหว เราสามารถที่จะใช้มือเนี่ยช่วยในการถ่วงตัวเองได้ก่อนเพื่อที่จะไม่ล้ม เพราะว่าในผู้ฝึกบางท่านที่เป็นผู้ฝึกที่ใหม่จริงและตัวตึงมากๆเนี่ยอา อาจจะล้มได้ อาจจะหาสมดุลร่างกายยังไม่เจอนะคะ ก็สามารถใช้มือวางแล้วก็ยืดนะคะ ใช้มือวางแล้วก็ยืดนะคะ มือก็วางสองข้างก็ได้นะคะ ถ้าถ้าไม่รู้สึกว่ามันเกะกะอะไรหรือฉันจะเก็บมือไว้ที่ไหนนะคะ สองข้างได้นะคะ อันนี้ก็สำหรับในเคสของที่เป็นเบสิกก็เราก็จะใช้มือวางสองมือ แต่คราวนี้เคสของผู้ฝึกที่ฝึกมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีการสร้างสมดุลในร่างกายได้ระยะหนึ่งแล้วนำแนะนำนะคะ เราก็จะไม่ใช้มือวางแล้วก็พัฒนาร่างกายเพิ่มขึ้นด้วยการที่เกร็งลำตัวส่วนบนนะคะ ไม่เรียกว่าเกร็งค่ะ เรียกเหมือนกับว่า engage แค่กล้ามเนื้อส่วนบนนะคะ ให้มีลักษณะของการว่าฉันจะเรียกใช้งานกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องส่วนลำตัวให้แข็งแรงนะคะ ด้วยการก็ทำตัวนิ่งๆด้านบนนะคะ แล้วก็ลง เป้าหมายของท่านี้เราต้องการแค่เปิดตรงส่วนสะโพกด้านนี้ค่ะ เราลงได้แค่ไหนเราก็ไปตามนั้น นำอยากเปิดมากมันก็แค่กดลงไปในรูปแบบนี้นะคะ เช่นกันนะคะทำด้านด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายทำด้านซ้าย แล้วนำก็ทำด้านขวานำก็ยืด การ การวางตัวนะคะเหมือนเดิมนะคะ เข่าไม่เลยปลายเท้าทั้งสองด้านเวลาที่เราฝึกเรามีอะไรเช็คจะฝึกกับจอคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าจะถ่ายคลิปเป็นไว้ดูตัวเราเราจะได้เช็คตัวเราเองได้ว่าเข่าเราเลยปลายเท้าหรือไม่นะคะแล้วตรงนี้ถ้าเราอยาก modify ไปเรื่อยๆถึงความแข็งแรงเราสามารถยืดแขนได้นะคะ แล้วก็ลงอันนี้มานักระดับหนึ่งแล้วที่ผู้ฝึกเนี่ยสามารถโฮแกนกลางลำตัวได้นะคะตรงนี้เป็นการสร้างแกนกลางลำตัวได้อีกท่าหนึ่งกันนะคะท่านี้นอกจากทำให้สะโพกยืดหยุ่นเปิดกล้ามเนื้อขาหนีบนะคะกล้ามเนื้อต้นขาด้านในเปิดเจ้าโกรนของเราโกรนคือกล้ามเนื้อในส่วนขาหนีบนะคะเปิดออกมานะคะเขาจะได้ ยืดหยุ่นนะคะสามารถเดินเหินได้โดยที่ไม่ปวดไม่ปวดขาไม่ปวดสะโพกไม่ปวดหลังล่างนะคะยืดร่างกายค่อยๆยืดค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือสำหรับที่ฝึกระยะหนึ่งแล้วถ้า basic เราก็จะใช้มือวาง แล้วก็ช่วยยืดเพราะว่าผู้ฝึกในระดับ basic อาจจะยังยั้งลำตัวได้ไม่ดีนะคะค่อยๆทำไปในรูปแบบนี้ค่ะ parighasana หรือ gate pose นะคะ เดี๋ยวนำจะค่อยๆบอกบอกนะคะอธิบายถึงการเข้าท่าที่มัน modify ของท่านี้นะคะใน parighasana ในท่าเจ้าประตูเนี่ยเราจะ modify ให้ตัวเรายืดเหยียดได้แค่ไหนมากกว่าอีกนะคะไปมากไปอีกมากกว่าเดิมนะวันนี้ก็คือจบสำหรับท่าประตูนะคะท่าประตูนี่คือทำให้เรา คลายในส่วนขาหนีบทั้งเส้นทั้งเซตเลยนะคะแล้วก็นำก็ไม่ได้ให้คลายธรรมดาก็จะให้คลายแล้วก็คือยังมีการโฮแกนกลางลำตัวสร้าง core body สร้างแกนกลางลำตัวได้อีกเหมือนเดิมนะคะแล้วค่อยๆศึกษาศาสตร์ของโยคะนะคะไปเรื่อยๆแล้วเมื่อเราศึกษาศาสตร์โยคะไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอาท่าต่างๆที่เราเรียนรู้มาเนี่ยค่ะมาทำให้เป็น flow เชื่อมท่าต่อเนื่องอันนี้คือจะเป็นจะเป็นศิลปะในการที่เราคิดท่า flow ในการที่เราจะฝึกโยคะกับเจ้าท่าต่างๆที่เราเรียนรู้มาเป็นหลายร้อยหลายพันท่าแบบนี้นะคะเอามารวมกันเป็น flow เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายแล้วตรงนี้แต่ละคนก็จะเห็นว่าถ้าเราฝึกสัก สามท่าต่อเนื่องแล้วเราเหนื่อยอ่ะเราก็จะเห็นแล้วว่าเออร่างกายวันนี้เรารับได้แค่นี้นะคะถ้ามากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือผู้ฝึกทำการฝึกทุกวันมีวินัยในการฝึกเราจะเห็นร่างกายเราเองค่ะว่าเราจะสามารถฝึกได้ต่อเนื่องเรื่อยๆมากกว่าหนึ่งท่าสองท่าหรือสามท่าต่อวันได้ค่อยๆดูนะคะค่อยๆฝึกโยคะการฝึกโยคะให้เป็นประจำสม่ำเสมอฝึกให้มีวินัยกับตัวเองแล้วสภาพร่างกายของเราจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปที่นำจะพูดถึงท่าอาสนะต่างๆที่สำคัญสำหรับเรากันขึ้นมาอีกนะคะสวัสดีค่ะ